สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานประตูเหล็กดัดพร้อมหน้าต่างเหล็กดัดบานฟิกค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นบริษัทโนรีฟาร์มาจำกัด จำหน่ายเวชภัณฑ์ยาและอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์นะคะ มาอุดหนุนเขาได้นะคะ ลูกค้าต้องการติดตั้งงานเหล็กดัดกันโจรกันขโมย บริเวณนี้เป็นด้านหลังของบริษัท ประตูของลูกค้าเดิมทีเป็นประตูไม้นะคะ ลูกค้าคิดแล้วว่าถ้าเราเปิดประตูไม้ทิ้งไว้ ไม่กันยุงไม่กันโจรนะคะ ลูกค้าต้องติดตั้งเหล็กดัดเป็นบานเปิดปิดการใช้งานแบบนี้เลยนะคะ เป็นบานเปิดปิดเป็นเหล็กดัดอบขาวนะคะ พร้อมมุ้งลวดฝังถอดล้างทำความสะอาดได้ อุปกรณ์ล็อกจะเหมือนในรูปเลยนะคะ จะมีกุญแจเขาควายแบบนี้ เป็นมือสับแบบนี้เลย เปิดปิดเป็นบูธแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้มีวงกบเป็นวงกบเหล็กนะคะ มีกรนอกใน ลูกค้าสามารถล็อก แล้วซื้อกุญแจมาเสริมล็อกตรงนี้อีก1ล็อก ล็อกกรอีก1ล็อก เป็นกุญแจกระดูกแบบนี้อีก1ล็อกนะคะ ล็อกได้ทั้งหมด3ล็อกนะคะ ล็อกได้เลย ด้านข้างลูกค้าเป็นหน้าต่างมุ้งลวดบานเลื่อนสลับ ลูกค้าคิดแล้วว่าต้องติดเหล็กดัดหน้าต่าง ถ้าเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ เปิดมุ้งลวดไว้ กันยุงไม่กันโจรนะคะ แน่นๆไปแบบนี้เลยค่ะ เป็นเหล็กดัดติดด้านนอกของวงกบนะคะ แบบนี้เลยแข็งแรงแน่นๆงานอบขาวแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานเหล็กดัดกันโจรกันขโมย ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานประตูและหน้าต่างเหล็กดัดอบขาวไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ